ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เกมรุกขาดความแน่นอน ตัดเกรดนักเตะเชลซีเกมบุกเจ๊าวูฟศูนย์ต่อศูนย์ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง วันแข่งขันคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ผลการแข่งขันวูฟศูนย์ เชลซีศูนย์ สนามโมลินิวส์ สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ คะแนนนักเตะเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ เจ็ด คะแนน ครึ่งแรกมีโอกาสได้เซฟสวยๆในจังหวะโขกจ่อๆของเดนดองเคอร์ แต่หลังจากนั้นครึ่งหลังก็แทบไม่เจองานหนักอีกเลย เตียโกซินวา เจ็ดจุดห้า คะแนน ฟอร์มโดดเด่นในเกมรับช่วงครึ่งเวลาแรกที่ต้องรับมือกับเกมรุกของวูฟหลายครั้ง ใช้ประสบการณ์และความนิ่งในการปัดป้องจังหวะอันตราย จนช่วยทีมไว้ได้หลายครั้ง อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เจ็ด คะแนน เข้าปะทะได้แข็งแกร่ง สามารถเข้าปะทะกับราอูล คิมิเนสได้คู่ขี้สูสี ส่วนครึ่งหลังมีโอกาสเติมขึ้นไปช่วยต่อบอลหลายครั้ง เซซ่า อัสปริต้า เจ็ด คะแนน ลงมาประจำการในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ประสานงานในเกมรับทางฝั่งขวากับริสเจมได้ค่อนข้างดี ช่วงท้ายเกมถูกขยับขึ้นมาเล่นเป็นวิงแบ็ก ริสเจม เจ็ด คะแนน ครึ่งแรกลงมาช่วยกัปตันเดฟรับมือกับมาซาวได้ค่อนข้างดี ส่วนครึ่งหลังเติมขึ้นมามีส่วนกับเกมรุกบ่อยครั้ง ช่วงท้ายถอยลงไปรับต่ำเพื่อปะทะกับอาดามาตราโอเร มาโกส อลอนโซ หกจุดห้า คะแนน เกมรับวันนี้ดูจะมีข้อผิดพลาดให้เห็นหลายครั้ง ทั้งจังหวะที่โพเดนยิงเข้าไปแต่ไม่ได้ประตู รวมถึงจังหวะโขกโล่งๆของเดนดองเคอร์ แต่เกมรุกก็พอจะมีจังหวะลุยสวยๆให้เห็นอยู่บ้าง เทปโบชลูบา หกจุดห้า คะแนน ถูกส่งลงมาเป็นกองกลางตัวรับ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเล่นได้ไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่นัก ไม่สามารถสร้างอิมแพคกับเกมได้เท่าที่ควร แถมยังได้รับบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่ง เอ็นโกโลกองเต้ เจ็ดจุดห้า คะแนน ยังคงเป็นพึ่งงานขยันไล่บอลตามสไตล์ มีโอกาสได้เติมขึ้นไปทำเกมรุกบ่อยครั้ง สร้างโอกาสให้ทีมได้ดีพอสมควร เมสันเมาท์ หกจุดห้า คะแนน วันนี้ผลงานดูจะเงียบกว่าเกมก่อนๆเล็กน้อย แต่ครึ่งหลังพอจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นมาอยู่บ้าง ในการต่อบอลสร้างสรรค์เกมในแดนบน ฮาคิมซีเยก หก คะแนน แทบไม่มีบทบาทเลยตลอด หกสิบ นาทีที่อยู่ในสนาม ได้บอลน้อยมากจนไม่มีอิมแพคกับเกมเลย คริสเตียน พูลิซิช หกจุดห้า คะแนน มีโอกาสเล่นกับบอลไปกับบอลค่อนข้างน้อย เพราะบอลมาแทบไม่ถึง แต่ความสามารถเฉพาะตัวของเขาก็พอจะสร้างโอกาสให้ทีมได้ พลาดโอกาสทองจากจังหวะดุดเดี่ยวในช่วงครึ่งหลังไป ตัวสำรอง ซาอูลแทนที่ชลบานาทีที่ สี่สิบหก เจ็ด คะแนน ลงมาสร้างความแตกต่างจากชลบาได้พอสมควร มีส่วนสำคัญกับการต่อบอลในแดนกลางช่วงครึ่งหลัง มาเตโอโคสิตแทนที่เซียกนาทีที่ หกสิบห้า เจ็ด คะแนน ลงมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง มีส่วนร่วมกับทีมในการสร้างสรรค์เกมกลางสนามหลายครั้ง บอสเปิดใจถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากของทีมในเวลานี้ โธมัส ทูเคิลประทับใจกับผลงานของนักเตะในเกมบุกเสมอกับวูฟหนึ่งต่อหนึ่งที่สนามโมลินิวส์โดยชี้ว่าผลการแข่งขันไม่ได้อยู่ในหมวดเดียวกับเกมที่เจ้าเบิร์นลีย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันเพราะคุณภาพในเกมรับของคู่แข่งรวมถึงปัญหาภายในทีมณเวลานี้ บอสของเรายืนยันว่ามีนักเตะเจ็ดรายที่ติดเชื้อโควิดรวมถึงสตาฟบางคนและผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บซึ่งส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมากนั่นทำให้เขาภูมิใจกับแนวทางการเล่นของทีมที่โมลินิวส์ สุดท้ายแล้วคุณต้องพยายามโฟกัสทูเคิลกล่าว มีเสียงต่างๆเกิดขึ้นมากมายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบในการเตรียมตัวการแข่งขัน เราประชุมกันสั้นๆและล่าช้าซึ่งเราก็พยายามทำกันเต็มที่ พวกเราเจอปัญหานิดหน่อยในครึ่งแรกพวกเราเริ่มต้นได้สดใสมากๆในช่วงห้านาทีแรกแต่หลังจากนั้นวูฟทำได้ดีกว่าและพวกเราก็มีปัญหา พวกเรามีความล่าช้านิดๆในการเข้าปะทะและมีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับการยืนตำแหน่งของพวกเขาการตอบสนองในครึ่งหลังถือว่าดีมากและเป็นผลงานที่เยี่ยมมากหลังพักครึ่ง มันเป็นเรื่องยากในการสร้างโอกาสและยิงประตูที่นี่เรื่องนี้มันชัดเจนมาก่อนแล้วสำหรับการแยกวิเคราะห์เกมนี้เดี่ยวๆและผลงานนัดนี้เพียวๆคือผมโอเคมากเลยนะเราอาจจะเป็นฝ่ายชนะถ้ามีโชคสักนิดมีคุณภาพสักหน่อยและยิงมากกว่านี้หรือสถานการณ์เล็กๆบางอย่างเข้าทางพวกเราแต่ผมแฮปปี้มากกับแนวทางการเล่นในครึ่งหลัง บอสเน้นย้ำถึงผลกระทบที่เพิ่มขึ้นของการไม่เลื่อนโปรแกรมแข่งขัน ผมเข้าใจตอนที่พวกเขาบอกว่าเรายังเหลือนักเตะสิบสี่คนแต่ถ้าคุณลองดูรายละเอียดอีกสักหน่อยถึงสิบสี่คนว่าเป็นใครบ้างก็มีเทปโบชโลบาที่ซ้อมมาสองครั้งมัตเตโอโคซิตซ้อมมาหนึ่งครั้งเอ็นโกโลกองเต้ซ้อมหนึ่งครั้งเรากำลังทำให้นักเตะเจอกับความเสี่ยงทางร่างกายเป็นอย่างมากและเหตุผลของโควิดด้วย ผมไม่สามารถแสดงความคิดเห็นและจะไม่คอมเมนต์ถึงการตัดสินใจของคู่อื่นๆที่โดดเลื่อนหรือไม่โดดเลื่อนเราไม่เคยเอาตัวเองไปเทียบกับสถานการณ์อื่นๆเราแค่เป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยของนักเตะนักเตะก็กังวลเรื่องสุขภาพของพวกเขาเพราะเรามีเคสโควิดต่อเนื่องมาหลายวัน มีนักเตะสองรายถูกถอดออกเพราะอาการบาดเจ็บได้แก่ชโลบาและฮาคิมซีเยก เราเอาตัวรอดจากเกมได้แต่ในบางจุดเราจะต้องชดใช้อย่างแน่นอนบางทีเราอาจจะทำแบบนั้นไปแล้วกับมิดฟิลด์ทุกคน หวังว่าเทปโวจะแค่ปวดนะตอนนี้คือเขารู้สึกเจ็บมาก เรายังหวังว่ามันจะไม่ใช่อาการที่รุนแรงแต่เราต้องรอการตรวจเพิ่มเติม ฮาคิมผมไม่คิดว่ามันแย่มากนักเขาโดนเตะที่เส้นประสาทบริเวณน่องกล้ามเนื้อมันตึงเราก็เลยต้องถอดเขาออก ทูเคิลถูกถามว่าเกมกับเบรนท์ฟอร์ดวันพุธนี้จะยังแข่งขันหรือไม่ ผมไม่รู้เลยเมื่อวานช่วงเย็นคือเราพอมีไอเดียว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่จากนั้นมันไม่เกิดขึ้นและเราต้องลงเล่นเกมนี้ดังนั้นเราไม่รู้จริงๆครับเราจะทำการทดสอบหาเชื้อต่อไปในทุกๆวันเราจะทำการฝึกซ้อม โดยความเป็นสโมสรคือพวกเรารับผิดชอบกันมากๆเราตัดชื่อใครออกจากเกมกับเอลตันแม้เราจะต้องการเขาในตำแหน่งนั้นเป็นอย่างมากผลทดสอบเชื้อของเขาเป็นลบแต่ว่าเขามีอาการ วันนี้เราตัดชื่อจอร์จินโญ่ออกไป มันไม่มีความชัดเจนในตอนนี้ว่าเขามีผลเป็นบวกหรือลบ แต่เรารู้สึกว่ามันคือความรับผิดชอบที่ต้อง drop เขาไปก่อน มีหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ตอนนี้เราจะนั่งรถบัสด้วยกันอีก สาม ชั่วโมง และวันพรุ่งนี้เราจะลงซ้อมหลังทำการทดสอบหาเชื้อ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ